ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประชุมส่วนราชการร่วมขับเคลื่อนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ติดตามงานศูนย์สันติวิธีเดินหน้าน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนครับ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนำคณะผู้บังคับบัญชากองทัพบกลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อประชุมหารือข้อราชการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องณห้องประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยมีพลโทไพศาลหนุ่มสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคพลเรือนเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงครับ
พลโทไพศาลหนูสังได้กล่าวต้อนรับพร้อมย้ำว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ถือเป็นกำลังใจสำคัญต่อเจ้าหน้าที่พร้อมยืนยันว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายังคงมุ่งมั่นเดินหน้ายกระดับการดูแลพี่น้องทั้งการบังคับใช้กฎหมายควบคู่กับการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือจากประชาชนเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนในการประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงได้มีการรายงานภาพรวมสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานขนาดกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นำเสนอการขับเคลื่อนงานพัฒนาในทุกมิติโดยเฉพาะโครงการ 120 วันวาระพืชกระท่อมที่เป็นความร่วมมือในการสร้างสุขภาวะลดปัญหาสังคมและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติผู้บัญชาการทหารบกได้มีการเน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องอาศัยการทำงานบูรณาการทุกมิติทั้งด้านความมั่นคงการพัฒนาและการสร้างความเข้าใจเพื่อลดเงื่อนไขความขัดแย้งและเพิ่มพูนความไว้วางใจในสังคมพาหุวัฒนธรรมพร้อมกำชับให้ทุกหน่วยงานส่งต่อข้อมูลและบทเรียนสำคัญเพื่อเสริมประสิทธิภาพในช่วงการเปลี่ยนผ่านปีงบประมาณ
ภายหลังการประชุมผู้บัญชาการทหารบกและคณะพร้อมแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เดินทางไปที่ ตรวจเยี่ยมศูนย์สันติวิธีค่ายสิรินธรนะครับเพื่อรับฟังบรรยายสรุปโดยพลตรีเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีได้นำเสนอการดำเนินงานที่ยึดแนวทางสันติวิธีและน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นหลักในการทำงานทางด้านการเมืองการสร้างค่านิยมที่ถูกต้องและการพัฒนาศักยภาพประชาชนผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายครับการลงพื้นที่ครั้งนี้สะท้อนถึงความจริงจังของกองทัพบกและทุกภาคส่วนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างรอบด้านโดยไม่เพียงมุ่งรักษาความปลอดภัยแต่ยังขับเคลื่อนการพัฒนาและสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อสันติสุขในระยะยาวครับ